สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน วันพรุ่งนี้นะครับจะเป็นแมตช์สำคัญของทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเราอีกแมตช์หนึ่ง ในการลงสนามพบกับ ไชนีสไทเปในนัดที่เราไปเยือนนะครับ ที่ไทเปหรือว่าไชนีสไทเปเนี่ย แมตช์ที่แล้วนะครับเขาพ่ายแพ้เรานะครับแมตช์นี้นะครับไชนีสไทเปตกรอบไปแล้วนะ แล้วก็มีกระแสข่าวนะครับว่าทางทีมมีปัญหามากพอสมควร เกี่ยวกับการเรียกตัวนักเตะเข้ามาร่วมทีมในการแข่งขันในแมตช์ที่จะถึงนี้นะครับคือวันพรุ่งนี้เนี่ย ไชนีสไทเปมีปัญหาในการเรียกตัวครับไม่ว่าจะเป็นนักเตะจากต่างประเทศ หรือแม้กระทั่งนักเตะภายในของเขาที่อยู่สังกัดตามสโมสร ซึ่ง นะครับทางสโมสรต่างๆ ไม่ค่อยอยากจะปล่อยตัวนะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นข่าวลวงหรือข่าวจริงอันนี้ผมไม่ทราบนะครับนำมารายงานให้เพื่อนทราบเฉยๆว่าวันพรุ่งนี้เราลงสนามเวลา 17:30 น.นะครับ ถ่ายทอดสดทาง True Vision Now ไทยรัฐทีวีแล้วก็ BG Sport นะ3ช่องทางนะครับ โดยก่อนที่ทีมไทยชุดใหญ่เราจะลงสนามในเวลา 15 นาฬิกา นะครับทีมชาติไทยชุด U23 ของเรา ก็จะลงสนามในการอุ่นเครื่องกับทีมชาติจีนชุด U23 นะครับ ในเวลา 15 นาฬิกา นะครับประมาณบ่าย 3 โมง ซึ่งจะมีการถ่ายทอดสดทาง BG Sport และ True Vision Now นะครับ ทีนี้เรามาโฟกัสกันในคู่ที่ 2 คือทีมไทยชุดใหญ่ของเรานี่ครับ 17 นาฬิกา 30 นาทีเนี่ย เป็นอย่างไรบ้างครับถ้าเกิดเราชนะเราแพ้นะครับจะเป็นอย่างไรบ้าง เราเหลือทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียรอบคัดเลือกเนี่ยแข่งอีกเพียง 3 แมตช์นะครับ คือแมตช์ในวันพรุ่งนี้ แล้วก็แมตช์ที่เราจะไป เยือนศรีลังกาในช่วงเดือนธันวาคม แล้วก็แมตช์ที่เราต้อนรับการมาเยือนของเติร์กเมนิสถานในเดือนมีนาคมปีหน้าเนี่ย เหลือเพียง 3 แมตช์เนี่ย มันจะต้อง ชนะแพ้อย่างไรนะครับ คลิปนี้นะผมจะมาสรุปให้ฟัง นะครับ ตามกฎของทาง AFC นะครับที่กำหนดนะครับในการ คัดเลือกในรอบนี้นะครับสำหรับทีมที่จะเป็นที่หนึ่งในสายเนี่ย นะครับเขาบอกว่าเขาจะดู ที่ head to head ก่อนครับ แล้วจากนั้นนะก็จะมาดูที่ ลูกประตูได้เสียนะครับ คืออันดับ 2ถ้ามาในรูปนี้นะครับ ถ้ามาในรูปนี้ ผลจากนะครับการแข่งขันระหว่างศรีลังกากับ เติร์กเมนิสถานในแมตช์ที่แล้วที่ ศรีลังกาสามารถเปิดบ้านเฉือนเอาชนะเติร์กเมนิสถานไปได้1-0เนี่ย ทำให้สถานการณ์ 3 ทีมนะครับ ก็คือไทย เติร์กเมนิสถานแล้วก็ศรีลังกา ตอนนี้มีคะแนนเท่ากันคือ 6 คะแนนครับ แต่นะครับเติร์กเมนิสถานแล้วก็ศรีลังกาเนี่ย มีคะแนน นะครับได้เสียก็คือลูกผลต่างประตู นะครับบวก2เท่ากันส่วนเราเนี่ยบวก1ผลต่างประตูได้เสียเราเป็นรองเติร์กกับรองศรีลังกาอยู่1ประตูครับ แล้วก็ถ้าพูดถึง head to head ตอนนี้เราเสียเปรียบเติร์กเมนิสถานในการพ่ายแพ้นะครับและเราก็ชนะศรีลังกามา ทีนี้มันจะเป็นอย่างไรบ้างในแมตช์ต่อๆไปเนี่ยนะครับที่เราเจอกับไชนีสไทเปซึ่งตกรอบไปแล้วนะครับในวันพรุ่งนี้เนี่ยอย่างไรเราก็ต้องชนะนะ ก็สรุปแล้วครับเกมที่3เกมที่4เกมที่5เนี่ยเจอไต้หวันศรีลังกาเติร์กเมนิสถานเนี่ย เราจะต้องชนะให้ได้ครับ ไอ้เรื่องประตูยิงมากไม่มากไม่สำคัญแล้วครับตอนเนี้ย เพราะเขาดู head to head ละ นะครับนอกจากมันจะเป็นงูกินหางจริงๆนะ ต่างคนต่างชนะเสมอมาเท่าๆกันจริงๆอะ ระหว่างไทยเติร์กกับศรีลังกาเนี่ย นะครับมันถึงจะดูผลต่างประตูซึ่งเป็นไปได้ยากมาก นะครับเพราะหน้ามันจะออก6หน้า นะครับซึ่งมันยากนะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าจะมองแบบมองง่ายที่สุดคือทีมไทยเราจะต้องชนะทั้ง3แมตช์ครับ แม้ในแมตช์ที่2พบกับศรีลังกาเราอาจจะเสมอก็ได้เพราะเราเคยชนะเข้ามานะถ้าจะมอง head to head นะ แต่ผมคิดว่าไม่ควรจะเสมอ ควรจะชนะทั้ง3แมตช์เลยนะครับ จนแมตช์สุดท้ายเนี่ย แรงกดดันที่เราต้องชนะเติร์กมากกว่า2ประตูเนี่ยไม่มีแล้วครับตอนนี้ ขอให้ชนะเติร์กให้ได้ก็พอแล้ว นะครับ ไอผลที่มันเกิดแบบนี้ทำให้เราไม่ต้องชนะเติร์กมากกว่า2ประตูเกิดขึ้นจากศรีลังกาชนะเติร์กนี่แหละครับ ดังนั้นนะครับศรีลังกาเติร์กเมนิสถานเนี่ย จึงพลาดไม่ได้แม้แต่ครั้งเดียว ในการที่จะแพ้หรือเสมอในนัดต่อไปอีก3นัดเหมือนกันนะ ถ้าเขาพลาดนะครับถ้าเขาแพ้ขึ้นมาทีมไหนแพ้ตกรอบมาพูดได้ง่าย ไทยนะครับศรีลังกาเติร์กเมนิสถานท่านฟังข่าวให้ดีถ้าได้ยินข่าวว่าทีมไหนแพ้เนี่ยคือตกรอบทันที นะครับเป็นอย่างนั้นนะครับถึงเวลานี้นะครับ แต่สิ่งหนึ่งนะที่ผมอยากให้ท่านจับตามองให้ดีเพราะว่าศรีลังกาเนี่ย ในแมตช์แรกที่เขาแพ้เราจนเฉือน1ประตูเนี่ยเพราะว่าเขาเพิ่งรวมทีมกันครับ มันทำให้นักเตะจากต่างชาติเขาไม่ว่าจะเป็นลูกครึ่งหรือตัวโอนของเขาเนี่ย ยังไม่สามารถจะรวมทีมหรือเล่นนะครับเข้าขากันได้ทำให้แพ้เราเป็น1-0แต่หลังจากนั้นมาครับ เขาโชว์ผลงานในการเอาชนะไต้หวันแล้วเอาชนะเติร์กเมนิสถานมาได้เนี่ย ถือว่าเป็นผลงานที่ดีของศรีลังกาครับ และศรีลังกาเนี่ยเป็นทีมที่ นะครับควรจะเป็นปัญหาสำหรับเราแน่นอนในรอบนี้นะ แมตช์ที่เราจะไปเยือนศรีลังกาในเดือนธันวาคมนี่แหละครับเป็นแมตช์ที่อันตรายที่สุด ถ้าเราไปพลาดท่าแพ้ศรีลังกาขึ้นมาหรือเสมอขึ้นมาเนี่ยยุ่งเลยนะครับ แต่การต้อนรับการมาเยือนของเติร์กเมนิสถานที่ราชมังคลากีฬาสถานผมคิดว่าไม่หนักเท่าไหร่ แต่คำว่าไม่หนักเท่าไหร่เนี่ย ส่วนมากแล้วทีมไทยเราเนี่ยแข่งขันในทัวร์นาเมนต์สำคัญนัดสุดท้ายส่วนมากแล้วจะ มีอาการเล่นผิดฟอร์มอะ โดยเฉพาะเล่นในสนามราชมังคลากีฬาสถานนี่แหละ นะครับเปลี่ยนได้ก็ดีนะครับไปแข่งอยู่สนามธรรมศาสตร์ หรือจะไปจัดอยู่สงขลาก็ได้ครับไปแข่งอยู่สงขลาเนี่ยผมคิดว่าเป็นมงคลดีนะ ถ้าเกิดแมตช์สุดท้ายเนี่ยสงขลาเขามีโรงแรม ชั้นดีนะครับ มีสนามฝึกซ้อมโอ้โหพร้อม100%กับสงขลาเนี่ย แมตช์สุดท้ายเจอเติร์กเนี่ยไปจัดที่สงขลาเนี่ยยื่นใน AFC ไปเนี่ย ผมคิดว่าขาดลอยแน่ชนะเติร์กแน่นอนครับ แต่แข่งในสนามราชมังคลากีฬาสถานเนี่ย ผมคิดว่าเป็นสนามที่ ทีมชาติไทยเราแข่งได้ผลงานไม่ค่อยดีนะ โดยเฉพาะในแมตช์สำคัญสำคัญเนี่ย <laughs> ผมรู้สึกงั้นนะ ไม่รู้เพื่อนรู้สึกเหมือนผมหรือเปล่านะ ครับ บางคนอาจเราอาจจะคิดว่าเจอเติร์กแมตช์สุดท้ายยังไงเราก็ชนะไม่แน่นะ ไม่แน่นะครับ ทีมชาติไทยเราในแมตช์สุดท้ายในทัวร์นาเมนต์สำคัญเนี่ย ชอบจะทำอะไรที่มันเซอร์ไพรส์ในลักษณะที่ทำให้เราผิดหวังเสมอนะโดยเฉพาะแข่งในสนามราชมังคลาเนี่ย นะครับก็ลองดูครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะในแมตช์สุดท้ายนะครับ ก็ถือว่านะ ศรีลังกาเนี่ยเป็นทีมที่มีสิทธิ์ที่จะเบียดเราเข้ารอบมากกว่าเติร์กด้วยตอนนี้ และเราประมาทศรีลังกาไม่ได้เลย3แมตช์สุดท้ายถ้าเกิดศรีลังกานะ2แมตช์สุดท้ายเนี่ย ถ้าเกิดเขาสามารถชนะรวด แล้วเขาสามารถเสมอเราได้ก็เป็นเรื่องนะครับ ผมบอกแค่นั้นแหละ นะครับ เป็นเรื่องนะ แต่ถ้านับ head to head เนี่ยเขาต้องชนะเราครับ เสมอเราไม่ได้เข้าหรอก นะครับ ดังนั้นนะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะชั่วโมงนี้นะ ก็หวังว่านะครับในวันพรุ่งนี้ทีมไทยเราจะไม่พลิกล็อกนะไปแพ้หรือไปเสมอให้กับไชนีสไทเป ถ้าแบบนั้นก็เหมือนทำร้ายตัวเองนะครับ ศรีลังกาอุตส่าห์ชนะเติร์กมาแล้วเราดันไปเสมอหรือแพ้ไชนีสไทเปนี่ยุ่งเลยนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าทำร้ายตัวเอง แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกนะครับว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยยังไม่ขาดลอยนะว่าเราจะชนะไชนีสไทเปได้หรือไม่ ถึงแม้ว่าจะมีข่าวคราวว่าไชนีสไทเปมีปัญหาในการรวมทีมนะ แต่นะครับเราไปเยือนบ้านเขานะข้อที่1นะ ข้อที่2นะกองหลังเรามีผมคิดว่ากองหลังเราน่าห่วงนะครับ แผงมิดฟิลด์เราแน่นปึ๊กครับ แต่ว่ากองหลังผมว่าคิดว่าน่าห่วงใยนะ ไม่มีโจนาธานเข็มดีมีผลมากนะครับ กับทีมชาติไทยของเรานะ ก็รอดูแล้วกันครับ ว่าพรุ่งนี้หลังเราจะเป็นอย่างไรบ้าง และการทำประตูเราเนี่ย จะเป็นปืนฝืดหรือเปล่าเรารอดูพรุ่งนี้ว่าอิชิอิจะจัดนะครับ ตัวผู้เล่น false nine เป็นใครและจะเล่นในรูปแบบไหน ตรงนี้ไม่มีใครเราได้จริงๆครับ ว่าเราสามารถทำประตูไชนีสไทเปได้ มากขนาดไหน เขาจะเล่นเกมรับหรือเกมรุกเราก็ยังไม่รู้ครับในวันพรุ่งนี้ แล้วก็เรายังไม่แน่ใจเลยว่าเราจะทำประตูเขานะครับ ได้กี่ประตู ในขณะที่หลังเราก็น่าห่วงเราอาจจะโดนเขาทะลวงประตูก็ได้นะครับ เพราะว่าเป็นนัดที่เราไปเยือนและหลังเรามีปัญหาขาดตัวแกนหลักตัวสำคัญครับ คือโจนาธานเข็มดีเนี่ย ผมคิดว่าน่าห่วงมากนะครับ ยังไงก็ให้กำลังใจครับพรุ่งนี้เชียร์ครับ 17:30 น.นะครับ ช่วยกันส่งกำลังใจทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเรานะครับ
ไทยต้องรักคนไทยเหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลและยุคใหม่ ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international และคนรุ่นใหม่ ช้างศึกต้องเกรียงไกร In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless. เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่ สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบราวน์คาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเบลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนะทานเข้มดีแพทริกกุสตาฟสันโปโบเมซาดวิไลเบนเดวิส นิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย ไทยต้องรักคนไทยเหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลและยุคใหม่ ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international คนรุ่นใหม่ ช้างศึกต้องเกรียงไกร In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless. เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่ สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบราวน์คาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนะทางเข้มดีแพทริกกุสตาฟสันโปโบเมซาดวิไลเบนเดวิส นิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย ช้างศึกเกรียงไกรไกรสายเลือดใหม่แห่งช้างศึกเกรียงไกร